ครับ สวัสดีครับสินค้าตัวต่อไปของเราก็คือ power bank นะครับ hybola อีกเหมือนเดิมนะครับ ดูเทียบกับขนาดบัตรเครดิตก็พอๆกันนะครับ แต่ตัวนี้จะหนากว่าตัว 3,000 แอมป์หน่อยนะครับ แล้วก็มีความพิเศษที่ มี 2 ที่ชาร์จนะครับ ก็จะมี 5,000 เอา 5,000 แอมป์กับเอา เอ้ย5เอา 500 แอมป์กับเอา 1,000 แอมป์นะครับ เพื่อในการชาร์จ iPad ที่เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มีสำหรับ iPhone สามารถชาร์จได้กันได้ 2 เครื่องนะครับ ตัวนี้ด้านหน้านะครับ ขนาดก็พอๆกับตลับแป้งนะครับ ก็ กดปุ่มเช็คนะครับ สถานะว่าแบตเท่าไหร่นี้แบตเหลือ 4 ขีดนะครับ แล้วก็ไฟจะดับไปเองนะครับ เดี๋ยวลองมาเสียบแล้วก็วิธีการใช้นะครับ สักครู่นะครับ ครับตอนนี้ก็เสียบต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการใช้นี้นะครับ จะแตกต่างจาก 3,000 แอมป์นิดหน่อยนะครับ คือ ลองกดปุ๊บทีเดียวนะครับ 3,000 แอมป์จะติดเลย แต่อันนี้ ยังไม่ติดนะครับ ต้องกดค้างนะครับ กดแช่ไว้ นะครับ จนกว่าไฟที่ปุ่มจะขึ้น เห็นไหมครับ จะแตกต่างกันปุ๊บ สถานะ ชาร์จเรียบร้อยนะครับ ไฟนี้นะครับมีติดค้างไว้นะครับ แต่ถ้าเรากดอีกทีนึง ปุ๊บ มันก็จะโชว์สถานะ ว่าตอนนี้ชาร์จแล้วเหลือ 3 ขีดนะครับ กดค้างไว้ ปุ๊บไฟมันก็จะดับนะครับ จะไม่ได้เป็นการรบกวน อันนี้ก็จะดับเหมือนกันนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็กดค้างไว้ ถ้ากด 2 ครั้งนะครับ อันนี้ นี่ครับ เป็นไฟฉาย ถามว่าไฟฉายมีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็จะมีประโยชน์ตอนที่เวลาเรา ชาร์จในที่มืดๆ เราก็สามารถหาสายชาร์จได้ หาอุปกรณ์ของเราได้นะครับ โดยการใช้ไฟฉายนี่นะครับ ถ้ากด 2 ครั้งอีกทีหนึ่งก็คือการปิดนะครับ กดค้าง